นิยายเสียงเรื่องใต้เงาจันทร์แห่งคำสาป ตอนที่หนึ่ง คือหนึ่งในฤดูใบไม้ร่วง อาริยาเดินทางมาถึงเมืองเล็กชื่อ เวนฮาเวน เมืองที่ถูกโอบล้อมด้วยป่าเขาและสายหมอกเธอเลือกที่นี่เพราะมันเงียบสงบ และไม่มีใครรู้จักอดีตของเธออดีตที่เต็มไปด้วยความสูญเสียและคำถามที่ไม่มีคำตอบบ้านหลังเล็กที่เธอเช่าอยู่ตั้งอยู่ริมป่า มีสวนดอกไม้รกร้างและบ่อน้ำเก่าแก่ที่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ ชาวบ้านเล่าว่าในคืนเดือนดับ จะมีเสียงกระซิบดังขึ้นจากบ่อน้ำเสียงของผู้ถูกสาปที่ยังไม่หลับไหลอาริยาไม่เชื่อเรื่องเล่าเหล่านั้น จนกระทั่งคืนหนึ่ง เธอฝันถึงชายคนหนึ่งในชุดสีดำ ดวงตาสีเงินเรืองแสง เขาเรียกชื่อเธอเบาๆ ผ่านสายลมเธอตื่นขึ้นพร้อมกับความรู้สึกแปลกประหลาดในอกเหมือนหัวใจถูกสัมผัสโดยบางสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์วันต่อมา ขณะเดินเล่นในป่า เธอพบคฤหาสน์หลังใหญ่ที่ถูกปกคลุมด้วยเถาวัลย์และกลิ่นอายของอดีต ประตูไม้เก่าเปิดออกเองอย่างช้าๆ และชายคนหนึ่งยืนอยู่ตรงบันไดเขาคือ ลูเซียน เจ้าของคฤหาสน์ที่ไม่มีใครเคยเห็นตัวจริงมาก่อน ดวงตาของเขาเหมือนจ้องทะลุจิตใจของเธอ และเมื่อเขาพูด เสียงของเขาก็เหมือนเสียงในฝันอาริยารู้ทันทีว่าเธอไม่ควรเข้าไปในคฤหาสน์นั้น แต่ขากลับไม่ขยับ และหัวใจของเธอเต้นแรงเกินกว่าจะปฏิเสธ ตอนที่สอง อาริยาไม่อาจลืมสายตาของลูเซียนได้ดวงตาสีเงินที่สะท้อนเงาจันทร์ในคืนมืด ดวงตาที่ไม่ใช่ของมนุษย์ แต่กลับเต็มไปด้วยความเศร้าและความปรารถนาอันลึกล้ำหลังจากวันนั้น เธอเริ่มเห็นเขาในฝันบ่อยขึ้น ฝันที่ไม่ใช่แค่ภาพ แต่เป็นความรู้สึกความอบอุ่น ความเจ็บปวด และความเหงาที่แผ่ซ่านเข้ามาในหัวใจเจ้าคือแสงเดียวที่ข้าจำได้ในโลกที่ไม่มีวันรุ่งในชีวิตจริง ลูเซียนปรากฏตัวอีกครั้งในร้านหนังสือเก่าแก่ที่อาริยาแวะเข้าไป เขายืนอยู่ตรงมุมเงามืดของร้าน มือถือหนังสือเล่มหนึ่งที่ไม่มีชื่อข้าเคยอ่านเล่มนี้เมื่อร้อยปีก่อนอาริยาหัวเราะเบาๆ คิดว่าเขาล้อเล่น แต่เมื่อเธอมองเข้าไปในดวงตานั้นอีกครั้ง เธอกลับรู้สึกเหมือนเขาพูดจริงลูเซียนเริ่มปรากฏตัวบ่อยขึ้นในสวนสาธารณะ ในตลาด และแม้แต่ริมหน้าต่างบ้านของเธอในคืนฝนตก เขาไม่เคยเข้าใกล้เกินไป แต่ก็ไม่เคยหายไปอาริยาเริ่มรู้สึกถึงบางสิ่งที่เปลี่ยนไปในตัวเธอเองหัวใจที่เคยปิดตายเริ่มเปิดรับความรู้สึกใหม่ ความรู้สึกที่ทั้งอบอุ่นและน่าหวาดหวั่นในคืนหนึ่ง เธอพบลูเซียนยืนอยู่ใต้ต้นวิลโลริมบ่อน้ำต้องห้าม เขาเอื้อมมือออกมาอย่างช้าๆหากเจ้ากลัว ข้าจะไม่แตะต้องเจ้าแต่หากเจ้ากล้า ข้าจะเปิดเผยทุกสิ่งที่ข้าซ่อนมาเป็นศตวรรษอาริยาไม่ตอบ เธอเพียงก้าวเข้าไปใกล้ และวางมือไว้บนมือของเขาทันใดนั้น ลมก็พัดแรงขึ้น เงาจันทร์ส่องลงมาบนผิวของลูเซียน เผยให้เห็นรอยแผลเป็นรูปวงแหวนที่กลางอกสัญลักษณ์ของคำสาปที่ไม่มีวันลบเลือนหนัง ตอนที่สาม หลังจากคืนที่อาริยาแตะมือของลูเซียนใต้ต้นวิลโล เธอเริ่มฝันถึงภาพที่ไม่เคยเห็นมาก่อนหญิงสาวในชุดขาว ผู้มีแสงเรืองรองรอบตัว ยืนอยู่กลางวงแหวนแห่งไฟ และชายผู้มีดวงตาสีเงินกำลังร้องให้เจ้าคือผู้รักษาเลือดของเจ้าคือกุญแจอาริยาตื่นขึ้นพร้อมกับเสียงกระซิบในหัว และรอยแผลรูปวงแหวนที่ปรากฏจางๆบนข้อมือของเธอ ราวกับเป็นตราประทับที่เพิ่งถูกปลุกขึ้นเธอไปหาลูเซียนอีกครั้งในคฤหาสน์ และครั้งนี้เขาไม่หลบซ่อนอีกต่อไป เขาพาเธอเข้าไปในห้องใต้ดินที่เต็มไปด้วยหนังสือเก่า ภาพวาด และบันทึกโบราณข้าเฝ้ารอผู้รักษามานานกว่าร้อยปีและเจ้าคือคนแรกที่ทำให้คำสาปของข้าสั่นคลอนลูเซียนเล่าเรื่องราวของคำสาปเมื่อหลายศตวรรษก่อน เขาเคยเป็นมนุษย์ผู้รักหญิงสาวจากเผ่าผู้รักษา แต่ความรักนั้นถูกห้ามโดยสภาแห่งเงา เขาถูกสาปให้กลายเป็นแวมไพร์ และไม่อาจรักใครได้โดยไม่สูญเสียตัวตนทุกครั้งที่ข้ารัก ข้าจะลืมตัวเองลืมชื่อ ลืมความทรงจำ และกลายเป็นเงาไร้จิตวิญญาณแต่เลือดของผู้รักษาสามารถปลดคำสาปได้ หากผู้รักษายอมเสียบางสิ่งเพื่อเขาบางสิ่งที่ไม่ใช่แค่เลือด แต่คือหัวใจอาริยาเริ่มรู้สึกถึงความเชื่อมโยงระหว่างเธอกับหญิงสาวในฝัน และเริ่มสงสัยว่าเธออาจเป็นทายาทของเผ่าผู้รักษาโดยไม่รู้ตัวในขณะที่เธอเริ่มค้นหาความจริง ลูเซียนก็เริ่มเปลี่ยนไปขยับเข้าใกล้ความเป็นมนุษย์มากขึ้นทุกครั้งที่อยู่ใกล้เธอ แต่ก็เริ่มเจ็บปวดมากขึ้นเช่นกันข้ากำลังลืมเงาของข้าและนั่นหมายความว่าข้ากำลังรักเจ้า ตอนที่สี่ คืนแห่งการล่อลวงค่ำคืนนี้ พระจันทร์เต็มดวงส่องแสงนวลเหนือคฤหาสน์ของลูเซียน ส่วนต้องห้ามที่เคยเงียบงันกลับเต็มไปด้วยกลิ่นหอมของดอกไม้แปลกตา และเสียงเพลงแผ่วเบาที่ไม่มีใครรู้ว่ามาจากไหนอาริยาได้รับจดหมายลึกลับไม่มีชื่อผู้ส่ง มีเพียงข้อความสั้นๆ หากเจ้าต้องการรู้ความจริงจงมาพบข้าใต้ต้นวิลโล คืนนี้เธอรู้ทันทีว่าเป็นลูเซียน และแม้ใจจะหวั่นไหว เธอก็ไม่อาจห้ามตัวเองได้เมื่อมาถึงสวนต้องห้าม เธอพบลูเซียนในชุดสีดำสนิท ผมยาวสลวยปล่อยลงอย่างอิสระ ดวงตาสีเงินของเขาสะท้อนแสงจันทร์ราวกับมีประกายของน้ำตาข้ารู้ว่าไม่ควรแต่ข้ากำลังรักเจ้า และนั่นคือสิ่งต้องห้ามที่สุดในโลกของข้าเขาพาเธอเดินผ่านสวนที่เต็มไปด้วยดอกไม้เรืองแสงดอกลูเมนเทีย ซึ่งเบ่งบานเฉพาะเมื่อแวมไพร์ตกหลุมรักอย่างแท้จริงทุกครั้งที่ข้ารักดอกไม้เหล่านี้จะเบ่งบาน และข้าจะเริ่มลืมตัวตนของข้าอาริยาเริ่มรู้สึกถึงแรงดึงดูดที่ไม่อาจต้านทานได้ เธอสัมผัสได้ถึงความเจ็บปวดในหัวใจของเขา และความปรารถนาอันลึกซึ้งที่เขาไม่เคยเปิดเผยกับใครในค่ำคืนนั้น ลูเซียนจูบเธอเป็นครั้งแรกจูบที่ทั้งอ่อนโยนและเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง เพราะเขารู้ดีว่า ทุกครั้งที่เขารัก เขาจะสูญเสียตัวตนไปทีละนิดข้าขอเพียงค่ำคืนนี้ก่อนที่ข้าจะลืมว่าเจ้าเป็นใครแต่ในเงามืดของสวน มีสายตาอีกคู่หนึ่งกำลังเฝ้ามองแวมไพร์จากเผ่าผู้ต่อต้าน ที่ไม่ต้องการให้คำสาปถูกปลด และไม่ต้องการให้ลูเซียนกลายเป็นมนุษย์ ตอนที่ห้า หลังจากค่ำคืนแห่งการล่อลวง อาริยาเริ่มรู้สึกถึงบางสิ่งเปลี่ยนไปในตัวเธอไม่ใช่แค่ความรู้สึกที่มีต่อลูเซียน แต่เป็นพลังบางอย่างที่ตื่นขึ้นในเลือดของเธอเธอเริ่มได้ยินเสียงกระซิบในสายลม เห็นภาพในฝันที่ไม่ใช่ของเธอ และเมื่อเธอแตะต้องสิ่งของเก่าแก่ในคฤหาสน์ภาพความทรงจำของหญิงสาวผู้รักษาก็ผุดขึ้นมาในหัวลูเซียนเริ่มอ่อนแอลงทุกครั้งที่อยู่ใกล้เธอไม่ใช่เพราะคำสาปทำร้ายเคแต่เพราะหัวใจของเขากำลังเต้นในจังหวะเดียวกับเธอและนั่นคือสิ่งที่แวมไพร์ไม่ควรมีในค่ำคืนหนึ่งขณะที่อาริยาอยู่ในคฤหาสน์เธอถูกลอบทำร้ายโดยแวมไพร์กลุ่มหนึ่งที่แฝงตัวเข้ามาพวกเขาคือเงาแห่งคำสาปกลุ่มแวมไพร์ที่เชื่อว่าคำสาปคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และไม่ควรถูกปลดลูเซียนปรากฏตัวทันเวลาเขาต่อสู้ด้วยพลังที่อาริยาไม่เคยเห็นมาก่อนดวงตาของเขาเปลี่ยนเป็นสีแดงเข้มเสียงคำรามของเขาทำให้แม้แต่เงามืดยังถอยหนีแต่หลังจากการต่อสู้ลูเซียนกลับทรุดลงเขาเริ่มสูญเสียความทรงจำบางส่วนและเรียกอาริยาด้วยชื่อที่ไม่ใช่ของเธออาริยารู้ทันทีว่าเขากำลังลืมเธอคำสาปเริ่มทำงานเพราะเขารักเธอมากเกินไปเธอจึงตัดสินใจทำสิ่งที่ไม่มีผู้รักษาคนใดเคยทำมาก่อนเธอจะใช้เลือดของตนเองเพื่อสร้างพันธะใหม่ที่จะเชื่อมลูเซียนกับโลกมนุษย์โดยไม่สูญเสียตัวตน ตอนที่หก หลังจากพิธีพันธะเลือดที่อาริยายอมเสียเลือดเพื่อช่วยลูเซียนพลังของเธอเริ่มปลุกคำสาปให้สั่นคลอน แต่ก็ทำให้เธอตกเป็นเป้าหมายของเงาแห่งคำสาปมากขึ้นลูเซียนรู้ดีว่าหากเขายังรักเธอต่อไป เขาจะสูญเสียตัวตนทั้งหมดและกลายเป็นเงาไร้จิตวิญญาณเหมือนแวมไพร์ที่หลงลืมความเป็นมนุษย์คุณข้ารักเจ้ามากเกินกว่าที่ข้าควรจะรักและนั่นคือสิ่งที่กำลังทำลายข้าในค่ำคืนหนึ่งเขาพาอาริยาไปยังห้องลับใต้คฤหาสน์ ที่มีบานกระจกเวทมนต์ซึ่งสะท้อนความทรงจำแท้จริงของผู้ถูกสาปคุณหากข้าลบความทรงจำของเจ้าเจ้าจะปลอดภัย และข้าจะยังคงอยู่ในโลกนี้ แม้จะไม่มีเจ้าอาริยาไม่ยอมเธอร้องไห้ ขอให้เขาเชื่อในพันธะเลือดที่เธอสร้างขึ้นแต่ลูเซียนรู้ดีว่าเธอยังไม่แข็งแกร่งพอที่จะต้านคำสาปทั้งหมดข้าไม่ต้องการให้เจ้าจำข้าในวันที่ข้ากลายเป็นสัตว์ร้ายเขาจูบเธอเป็นครั้งสุดท้ายจูบที่เต็มไปด้วยความรักความเจ็บปวดและการลาจากจากนั้นเขาใช้เวทแวมไพร์ลบความทรงจำของเธอทั้งหมดเกี่ยวกับเขาอาริยาตื่นขึ้นในห้องของตนเองในเช้าวันต่อมาโดยไม่รู้ว่าเธอเคยรักใคร หรือเคยเสียใจเพราะใครแต่ในใจของเธอกลับรู้สึกว่างเปล่าอย่างประหลาดเหมือนบางสิ่งสำคัญได้หายไปทำไมข้ารู้สึกเหมือนกำลังลืมคนที่ข้ารักที่สุดเธอเริ่มฝันถึงชายคนหนึ่งที่ไม่มีใบหน้า แต่มีดวงตาสีเงินและเสียงกระซิบที่แผ่วเบาในสายลมอาริยาข้ายังอยู่ตรงนี้ แม้เจ้าจะลืมข้า ตอนที่เจ็ด แม้จะถูกลบความทรงจำเกี่ยวกับลูเซียนไปแล้วแต่อาริยายังคงฝันถึงชายปริศนาในเงาจันทร์ดวงตาสีเงินของเขายังคงปรากฏในความฝันและเสียงกระซิบของเขายังคงเรียกชื่อเธอเบาๆทุกคืนอาริยาเจ้าคือแสงของข้าแม้เจ้าจะลืมข้าไปแล้วเธอเริ่มรู้สึกว่าความว่างเปล่าในหัวใจไม่ใช่เรื่องบังเอิญและเริ่มค้นหาคำตอบในคฤหาสน์ที่เธอเคยไปเยือนแม้จะจำไม่ได้ว่าเคยอยู่ที่นั่นในห้องใต้ดินของคฤหาสน์เธอพบบันทึกเก่าเล่มหนึ่งที่เขียนด้วยลายมือหวัดๆและชื่อที่ปรากฏในทุกหน้าคือเอลิอาเอลิอา ผู้รักษาแห่งเผ่าดวงจันทร์ผู้เสียสละหัวใจเพื่อแวมไพร์ที่เธอรักอาริยารู้สึกเหมือนชื่อเอลิอาเชื่อมโยงกับเธออย่างลึกซึ้งเธอเริ่มเห็นภาพในหัว หญิงสาวในชุดขาวผู้ยืนอยู่กลางวงแหวนแห่งไฟ และชายผู้มีดวงตาสีเงินกำลังร้องไห้ คุณค่าสัญญา หากข้าได้เกิดใหม่ ข้าจะรักเจ้าอีกครั้ง แม้เจ้าจะไม่จำข้าเธอเริ่มสงสัยว่าเธออาจเป็นการกลับชาติมาเกิดของเอลิอา หรือบางที เธอคือเอลิอา ที่กลับมาเพื่อปลดคำสาปให้ลูเซียนอีกครั้งในขณะเดียวกัน ลูเซียนที่หลบซ่อนอยู่ในเงามืด ก็เริ่มรู้สึกถึงพลังของอาริยาที่กลับมา เขาเริ่มจำเธอได้ทีละนิด เสียงหัวเราะของเธอ กลิ่นของเธอ และคำพูดสุดท้ายก่อนเขาลบความทรงจำของเธอหากเจ้าลืมข้า ข้าจะรักเจ้าใหม่อีกครั้ง ตั้งแต่ต้น ตอนที่แปด คืนเดือนเพ็ญกลับมาอีกครั้งคืนเดียวกับที่ลูเซียนเคยลบความทรงจำของอาริยา และคืนเดียวกับที่ดอกลูเมนเทียเบ่งบานเต็มสวนต้องห้ามอาริยาเดินกลับไปยังคฤหาสน์อีกครั้ง โดยไม่รู้ว่าทำไมหัวใจของเธอถึงพาเธอไปที่นั่น เธอเพียงรู้ว่าเธอต้องไป แม้จะไม่รู้ว่าเพื่อใครเมื่อเธอเดินผ่านสวน ดอกไม้เรืองแสงเริ่มสั่นไหวตามจังหวะหัวใจของเธอ และเสียงกระซิบในสายลมก็ชัดเจนขึ้นเจ้าจำข้าไม่ได้ แต่ข้ายังจำทุกสิ่งเกี่ยวกับเจ้าลูเซียนปรากฏตัวอีกครั้งในสภาพที่อ่อนแรง ดวงตาสีเงินของเขาเริ่มจางลง และรอยคำสาปกลางอกเริ่มแผ่ขยาย ข้ากำลังจะกลายเป็นเงา หากไม่มีเจ้า ข้าจะสูญหายไปตลอดกาลอาริยาไม่เข้าใจ แต่หัวใจของเธอเต้นแรงเมื่ออยู่ใกล้เขา ราวกับร่างกายจำได้ แม้จิตใจจะลืมไปแล้วข้าไม่รู้ว่าเจ้าเป็นใคร แต่ข้ารู้ว่าข้าไม่อยากเสียเจ้าไปลูเซียนตัดสินใจทำพิธีปลดคำสาปขั้นสุดท้าย พิธีที่ต้องใช้เลือดของผู้รักษา และจูบแห่งรักแท้ในคืนเดือนเพ็ญ หากสำเร็จเขาจะกลายเป็นมนุษย์อีกครั้ง แต่อาริยาอาจสูญเสียชีวิต หรือความทรงจำทั้งหมดตลอดไป ข้าจะไม่บังคับเจ้า แต่หากเจ้ารู้สึกถึงข้า แม้เพียงเศษเสี้ยว ข้าขอเพียงจูบสุดท้ายอาริยาเดินเข้าไปหาคือย่างช้าๆและวางมือบนรอยคำสาปกลางอกของเขา ดอกไม้รอบตัวเริ่มเปล่งแสงแรงขึ้น และสายลมก็หยุดนิ่งข้าไม่รู้ว่าข้ารักเจ้าเพราะอดีต หรือเพราะตอนนี้ แต่ข้ารู้ว่าข้าจะไม่ปล่อยให้เจ้าเจ็บอีกต่อไปเธอจูบเขา จูบที่เต็มไปด้วยความรัก ความกล้าหาญ และการให้อภัย ทันใดนั้น แสงจันทร์สาดลงมาอย่างแรง รอยคำสาปบนตัวลูเซียนแตกสลาย และเขาทรุดลงในอ้อมแขนของเธอ ในฐานะมนุษย์แต่เมื่อเขาลืมตาขึ้นอีกครั้ง เขากลับไม่รู้ว่าเธอเป็นใครคุณคือใครครับ อาริยายิ้มทั้งน้ำตา เพราะเธอรู้ว่าเธอได้ช่วยเขาแล้ว แม้เขาจะลืมเธอไปตลอดกาล ตอนที่เก้า หลังจากพิธีปลดคำสาป ลูเซียนกลายเป็นมนุษย์อีกครั้งไม่มีรอยคำสาป ไม่มีพลังเหนือธรรมชาติ และไม่มีความทรงจำเกี่ยวกับอาริยาเขาตื่นขึ้นในคฤหาสน์ที่เงียบงัน และพบหญิงสาวคนหนึ่งนั่งอยู่ริมหน้าต่าง มองออกไปยังสวนที่เต็มไปด้วยดอกไม้เรืองแสงที่กำลังโรยราคุณคือใครครับ อาริยาไม่ตอบทันที เธอเพียงยิ้มอย่างอ่อนโยน และพูดว่าฉันเป็นคนที่คุณเคยรักแม้คุณจะจำไม่ได้ ลูเซียนรู้สึกถึงบางสิ่งในหัวใจ ความอบอุ่น ความว่างเปล่า และเสียงกระซิบในฝันที่เขาไม่เข้าใจ ผมฝันถึงคุณแต่ผมไม่รู้ว่าทำไมอาริยาเลือกอยู่เคียงข้างเขาในฐานะคนแปลกหน้า เธอช่วยดูแลเขา เรียนรู้โลกมนุษย์ไปพร้อมกัน และค่อยๆ สร้างความทรงจำใหม่ที่ไม่เกี่ยวกับคำสาปหรืออดีตแต่ในใจของเธอ เธอยังคงหวังว่าเขาจะจำได้ แม้เพียงเศษเสี้ยว วันหนึ่ง ขณะที่ลูเซียนเดินผ่านสวน เขาพบกลีบดอก ลูเมนเทีย ที่ยังเรืองแสงอยู่เพียงดอกเดียว และเมื่อเขาแตะมัน ภาพในหัวก็พรั่งพรูภาพของหญิงสาวในชุดขาว เสียงหัวเราะของเธอ และจูบใต้เงาจันทร์อาริยาเขาวิ่งกลับไปหาเธอ และเมื่อพบกันอีกครั้ง เขาไม่พูดอะไร เพียงแค่วางมือบนแก้มของเธอ และจูบเธออย่างอ่อนโยน ผมไม่รู้ว่าผมจำได้หมดหรือเปล่า แต่ผมรู้ว่าผมรักคุณอาริยาร้องไห้ไม่ใช่เพราะความเจ็บปวด แต่เพราะความรักที่เธอเชื่อมั่นมาตลอดได้กลับมาอีกครั้งไม่ต้องจำทุกอย่างแค่จำหัวใจของเรา ก็พอแล้ว ตอนที่สิบ หลังจากลูเซียนจำอาริยาได้จากกลีบดอก ลูเมนเทียที่ยังเรืองแสง เขาเริ่มรู้สึกถึงความรักที่ไม่ใช่แค่จากอดีต แต่เป็นความรักที่เติบโตขึ้นใหม่ในหัวใจของเขา ผมไม่รู้ว่าความทรงจำของผมคือจริงหรือฝัน แต่ผมรู้ว่าผมอยากอยู่กับคุณอาริยาเลือกไม่บอกเขาทุกอย่าง เธอไม่ต้องการให้เขารู้ว่าเธอเคยเสียสละเลือด หรือเคยถูกลบออกจากหัวใจของเขา เธอเพียงต้องการให้เขารักเธอในวันนี้ในฐานะคนใหม่ ที่ไม่ต้องแบกรับคำสาปใดอีกทั้งสองเริ่มใช้ชีวิตร่วมกันในเคหาสน์ที่เคยเงียบงัน กลายเป็นบ้านที่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ กลิ่นอาหาร และดอกไม้ที่เบ่งบานตามฤดูกาลลูเซียนเริ่มเขียนบันทึกใหม่บันทึกที่ไม่มีคำว่าคำสาป มีแต่คำว่ารัก และอริยา คุณหากความรักคือสิ่งที่ทำให้ข้ากลายเป็นมนุษย์ข้าจะรักเจ้าในทุกวัน เพื่อไม่ให้ข้ากลับไปเป็นเงาอีกครั้งในคืนหนึ่ง เขาพาเธอไปยังสวนต้องห้ามที่เคยเป็นสถานที่แห่งความเจ็บปวด และปลูกดอกไม้ใหม่ดอกลูเมนเทียสายพันธุ์ใหม่ที่เบ่งบานในแสงอรุณ ไม่ใช่แค่ในเงาจันทร์ข้าขอให้ดอกไม้เหล่านี้เบ่งบานในทุกเช้าเพื่อเตือนข้าว่าข้าคือมนุษย์ เพราะข้ารักเจ้าอริยายิ้มทั้งน้ำตา เพราะเธอรู้ว่าแม้ความรักของพวกเขาจะผ่านคำสาป การลืม และความเจ็บปวด แต่สุดท้ายมันก็กลายเป็นรักแท้ที่ไม่มีเงาได้บดบังได้อีก ขอบคุณที่เข้ามาฟังนิยายเสียงในวันนี้ ถ้าคุณชอบนิยายเสียงแฟนตาซีอย่าลืมกดติดตาม อ่านให้ฟัง Channel Read ไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ มีนิยายแนวแฟนตาซีมหัศจรรย์ให้คุณได้ฟังทุกสัปดาห์